สวัสดีครับมื้อนี้สิพาแม่พรมาหาหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ตรงลืมแล้ง ไผ่ตรงลืมแล้ง ในสวน ของพ่อเวียงนี่ล่ะ
แม่พรสิเอาหน่อไม้แล้วจ้ะ
แม่พรสิเอาหน่อไม้มันกำลังเริ่มสิเกิดครับ
แต่เอาไปเทื่อละน้อยเทื่อละสี่หน่อห้าหน่อนี่ล่ะ
เด้ครับมันกำลังเริ่มสิเกิด
ขายสามรุ่นเลยได้จ้า
ความเป็นมาของหน่อไม้ก่อนก็คือ ไปซื้อหน่อไม้ ไผ่เลี้ยง เขาเลยแถมให้ต้นหนึ่ง ก็เลยมาปลูก เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยังแหละอันนี้ไผ่ตรงลืมแล้ง
ไผ่ลืมแล้งจ้ะ
เอิ้นกิมซุ่งบ่ นั่นเลยครับ
ไผ่ตรงลืมแล้ง
หน่อไม้ตัวนี้ออกตลอดปีครับ ออกตลอดทั้งปีเลย บ่คือไผ่เลี้ยง ถ้าไผ่เลี้ยงเนี่ยมันบ่ออกเด้อครับเด้อ การขยายพันธุ์ ก็คือเอาแหนงมันนี่แหละครับมาตอนเอาแหนงมัน ตอนเขาให้มาก็ตอนเอาแหนงเขาตอนแหนงครับ ท่านได้เบิ่งหน่อไม้แล้วก็สิพาไปเบิ่งไม้ไปเรื่อยๆครับ หาหน่อไม้ก็จบเท่านี้แหละครับ อันนี้ไม้ด้ามจกด้ามเสียมนะครับ เดือนนี้มันบ่ทันออกหรอกครับ มันสิออกพู้น พฤษภามันจั่งสิออกครับ หน้าหนาวมันสิเป็นการพักตนพักโตมันอยู่ มันบ่ออกดอกครับ อันนี้ แถวอีสานบ้านเฮาแถวนี้เอิ้นว่าไม้สังไพร ไม้สร้างไพรบ่ หรือไม้หยังล่ะครับ นี่คือไผ่เลี้ยงครับ ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยง ที่เพิ่นเอิ้นแถวบ้านเพิ่นอยากเอิ้นว่าไผ่เลี้ยงน้อง ที่ไปตั้งใจไปซื้อมาปลูกอีหลีครับเนี่ย แต่ก่อนปลูกเต็มเนื้อที่2 ไร่ครับ มันบ่เป็นผลสำเร็จดอกครับ ปลูกไผ่เลี้ยงนี่ ก็สิมาเว้าให้ฟังบ่แม่นอวดอ้างครับ ปี 2556 57 เลิกขายของอยู่ลาดกระบัง เก็บของขึ้นรถ ขับรถมานำทางกับผิดกันมาครับ ผัวกับเมีย ผัวว่าขี้ดินเฮาว่างเปล่า น้ำเฮาก็ดี เฮาต้องปลูกไผ่ ขุดเอาหน่อไผ่แกงไปขาย ขุดเอาหน่อไผ่แกงไปขาย โดยที่ว่าเอาของในสวนไปขาย ที่2 ไร่ ซื้อพันธุ์ไม้มาลง ปีแรกมันก็เริ่มแตกหน่อแตกแหนงก็บ่เก็บ ปีที่สองก็เก็บ พอปีที่สอง เก็บไปขาย บ่ได้ขายครับ เพราะหน่อไม้จากฝั่งลาวข้ามมา ที่ว่านี่พิกัดที่เว้านี่คืออยู่อำเภอธาตุพนม พอถึงหน้าหน่อไม้นี่หน่อไม้ข้ามมาจากลาวพี่น้องเอ้ยแม่นหลายแท้ๆบ่จักหน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้ไร่หน่อไม้ป่าหน่อไม้ไผบ้าน แล้วก็ต้นใหญ่ๆนี่ก็คือหน่อไม้ มาจูครับเนี่ย หน่อไม้มาจูเนี่ยทางภาคกลางเขาเจ้าสิเอาใบมันไปห่อบะจ่าง มาบ้านเฮาแล้ว มันก็บ่ออกหนอกันเด้อครับนี่อย่าคิดว่ามันสิออกหนอตลอดปี มันสิไปออกหนอ พูนครับ เข้าพรรษาผมมันจังสิเริ่มออกหนอ มันสิออกมาให้หยังออกมายามนั้น ขายก็บ่ได้ หน่อไม้ป่ามันก็หลาย อย่ามาถามเด้อว่าบ่หดน้ำบ่ ในนี่มันมีคลองส่งน้ำเด้อครับทั้งพูนทั้งเทิงเลี้ยวขึ้นไปพุ่นนะ สิเป็นคลองส่งน้ำสูบน้ำโขงขึ้นมา น้ำนี่อยากได้เท่าใดก็ได้สั่งเอาเขาก็ปล่อยมาให้ ครับ ตัวนี้ซีเมนต์หน่อไม้สังไพ่ครับเนี่ย หน่อไม้สังไพ่ อันนี้มาจูครับ อันนี้หน้าแม่พร หน้าพ่อเวียง